ต่อไปต่อไป รวบรวมรวบรวมฟ้าผ่า แต่ละที่เห็นด้วยสายตาเนี่ยจะมั่วนะพี่เก้กูถามซื้อด้วยตาซึ่งมันสูเป็นวะ เห็นวะ แม่นวะแค่นั้นล่ะ สูจะมั่วเรื่องนี้ สูจำได้ปะ นี่คือภาพฟ้าผ่า คาตาตุมโบไลนิ่ง อยู่ที่ประเทศอะไรกูจำไม่ได้หรอก นะ แล้วเอาของกูที่มาเห็นเต็มๆขึ้นมาขาย เอาออกมาให้ได้ อย่ามั่วครับอย่ามั่วครับ อย่ามั่วครับ เออไล่ออกมาเลยเออฟ้าผ่าผ่าเดี๋ยวเห็นสกลนครตัวนี้ก็แม่นเนี่ยสักเห็นทั้งเว้นเนี่ยเออ เออ แล้วก็เอาตัวนั้นออกมาก็ได้ ต้นไม้ล้มทับรถเนี่ยเออ ไล่ออกมาเลยตัวนี้ก็แม่นเนี่ยเออไล่ออกมาเลย เออไล่ออกมาออกมาขายภาพละสิบบาทสิบบาทเออ หามั่วนะครับกลุ่มสมุข่อยเด้อ อย่ามั่วเด้อ แค่นั้นล่ะเอาไอ้แปะใส่น้ำ ว่าเราลูกเราอยู่ล้วนนวลมานี่นะ ฟ้าภาพฟ้าผ่า คาตาทัมโบไลนิ่งอ่า ไล่รวบรวมมาเลย ใครไว้ที่เขาเห็นนะอ่าแค่นั้น อย่ามั่วนะครับนะ